นี่ครับ วันนี้พามาดูการต่อตรงโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> นะครับ รอบที่แล้วผิดพลาดไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ แผงครับ แผงขนาด 30 วัตต์นะครับ 30 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ 2.5 แอมป์นะครับผม ก็น้ำนะครับ นี่ก็น้ำที่พุ่ง ปั๊มที่ใช้เป็นปั๊มไดอะเฟรมนะครับผม 12 โวลต์นะครับ พุ่งแรงมาก ดูพุ่งครับ นี่ก็เอาไปใช้ทำเนี่ยครับ ตัวปั๊ม เอาไปใช้ทำระบบน้ำวนขึ้นหลังคานะครับ ในการไปใช้หล่อเย็นนะครับ ช่วงที่อากาศร้อนๆ เนาะ อันนี้สูบปลายหางนกยูงออกนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เราต่อไปไว้นานะครับ เป็นรถน้ำ ดูมันพุ่งนะครับ พุ่งไกลมากนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม